เด็กที่เป็น G6PD ทำประกันชีวิตได้ไหมนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อแม่ครับขออนุญาตอ่านนิดนึงนะกลัวอ่านผิดเนาะเด็กที่เป็น G6PD ทำประกันชีวิตได้ไหม มาตอบเลยว่าได้ครับผมนะครับฟันธงนะว่าได้แน่นอนนะที่ฟิลิปครับผมสามารถทำประกันได้ทุกแบบเลยครับเด็กที่เป็น G6PD ไม่ว่าจะเป็นเงินออมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายแบบแยกจ่ายอะไรทำได้หมดเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็พวกเงินออมระยะสั้นระยะยาวเกือบจะทุกแบบครับผมเด็กทำได้หมดเลยนะผมไม่ได้บอกว่าเกือบสิทุกแบบเด็กๆที่เป็น G6PD ทำได้หมดเลยนะทั้งชีวิตทั้งสุขภาพทั้งสัญญาเพิ่มเติมอะไรต่างๆเนี่ยทำได้หมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมที่ฟิลิปเนี่ยเป็นความหวังใหม่ของคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็น G6PD เลยนะเพราะว่าทำได้ทุกอย่างเลยอย่างที่อาร์ตบอกไปเนาะก็คลิปนี้ไม่รู้จะตอบอะไรนะครับผมก็ต้องตอบว่านะครับผมทำประกันชีวิตได้ครับผมแล้วก็ได้จริงๆนะไม่ได้พูดเฉยๆเพราะว่าอาร์ตมีลูกค้าที่เป็น G6PD มาแล้วเนี่ยประมาณสัก 30-40 คนนะเพิ่งจะเก็บเคสเงินออมมานะครับผมปีละ 300,000 บาท ล่าสุดมานี้เองน้องเป็น G6PD ไปทำที่นู่นที่นี่ที่นั่นมาแล้วถูกปฏิเสธถูกปฏิเสธถูกปฏิเสธถูกเพิ่มเบี้ยโอ้ยอะไรต่างๆนานาแต่มาอยู่กับอาร์ตก็ผ่านฉลุยปกติเลยนะครับผมแล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีเว้นความคุ้มครองด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นตัวของเงินออมนะบางที่นะต้องเพิ่มเบี้ยถึงจะคุ้มครองปกตินะหรือว่าได้เงินคืนปกตินะที่ฟิลิปไม่เพิ่มเบี้ยเลยครับผมให้ความคุ้มครองปกติเหมือนเด็กทั่วๆไปเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเด็กที่เป็น G6PD ทำประกันชีวิตได้ไหม ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ